ฟลุค เกริกพลเผยข่าวดีหลังติดโควิด จำต้องห่างลูกเมีย หลังจากที่ ฟลุค เกริกพล แจ้งข่าวว่าติดโควิด สิบเก้า หลังตรวจรอบที่สาม โดยหลายๆคนก็เป็นห่วงไม่ได้ เพราะภรรยาสาว ลี นาตาลี เพิ่งคลอดลูกสาว น้องนาตาชา ได้เพียงสิบวัน และหลังจากนั้นก็ได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแล้วส่วนคุณแม่ และลูกสาวก็ต้องแยกจากกันชั่วคราวเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ก็เบาใจไปเปราะหนึ่งเมื่อผลตรวจครั้งแรก และสอง ของทั้งคู่ออกมาเป็นลบ ล่าสุด ฟลุค เกริกพล ได้เผยข่าวดีในรอบหลายวัน หลังทราบผลตรวจหาเชื้อของลูกเมียว่าข่าวดี ทางเว็บบาร์บีนาทาชาควัมเปอร์ซานอาลีนาเทอรี่ ตรวจรอบสองสระเอเลวไม่มีเชื้อทั้งคู่ครับ รอลุ้นสระเอเต ครอบครัวของเราที่มาเยี่ยม หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย รอลุ้น รอบสามอีกที อาทิตย์หน้า ขอคิดบวกไปในทางที่ดี เพราะพ่อใกล้ baby สุด อุ้มกันเป็นชั่วโมงทุกคืน ดังนั้นถ้า baby ไม่ติด และแม่ลีก็ไม่ติด หวังว่าทุกคนจะไม่ติด daddy เป็นคนเดียวก็พอแล้ว อย่างไรก็ตาม Sbb Daily ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ และน้องนาตาชา ให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ